สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ไอ้ละ โอ้ npr มาแล้วพี่น้องนะคู่หูเขา npr นะครับ หลังจากไอ้ คันเกียร์โยกหักครับนะ มือขวาหรือว่ารงไทยแต่รถครับนะ <laughs> มือขวา เอ่อเพิ่งประเดิมครับนะได้สองเที่ยว <laughs> ไอ้กี่เที่ยว โอ้ยทั้งวันสองเที่ยว <laughs> อ่า เอาสิบเที่ยวครับวันนี้นะตอนนี้ บ่ายสามครับนะ เอาให้ได้สิบเที่ยว npr F หน้าหลังเกียร์ล็อก หก บี จี หนึ่งครับนะฝาส้ม ฝาส้มนี่ร้อยแปดห้าครับนะ อ่า แรงที่สุดในบ่อครับนะคันนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สมอเงินฮีโน่ครับหรือว่าเดก้า หรือว่าฮีโน่ครับ สู้เขาไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้ขึ้นนะครับนะดูขึ้นทางชันให้ดู แต่ แก่แต่เก๋าครับนะแก่แต่เก๋า เอาไว้ขึ้น พี ซี เจ็ดสิบ
นะครับช่วยถ่ายมั่วไปติดตามช่องด้วยไม่ได้โฆษณา
โอ้ <laughs> เอาไอ้หลานเลย <laughs> เดี๋ยวรงไทยแต่รถเขาจะลองครับนะ เขาจะลองก่อนแล้วก็ให้หลานขับครับนะ อืม ลองว่าใช้ได้ไหม เพราะว่ารงถ่ายแต่รถเขา เป็นมือขวาครับมือขวา ซ่อมได้ทุกอย่างครับนะครับ ใช้อะไรก็ได้ครับใช้ได้หมดนะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้ไม่ได้ทำก็โกะ ไม่ได้ทำงานก็ไปกับชาติ เจริญทรัพย์ครับนะ ไปถ่ายวิดีโอด้วยเขาทำ YouTube เหมือนกันครับนะ ลงคลิปให้พี่น้องได้ชมครับถ้า ถ้าท่านใดไม่ได้ดูช่องชาติ เจริญทรัพย์เพราะว่าบางทีผมไม่ได้ลงนะไปต่างจังหวัดก็ เข้าไปดูที่โรงถ่ายแต่รถได้ครับนะ <laughs> มีให้ดูตลอดครับ อิสกิเขาก็ขับกันนะ ขับอิสกิ อ้าว หก บี จี หนึ่งครับฝาส้มพี่น้องดูเอาเด้อ <laughs> แรงครับแรง ดูเอาครับนะหลังจาก ทำคันเกียร์ครับนะคันเกียร์หักครับนะนะ พี่น้องดูเอานะ ไปดื้อๆครับนะ นู่นครับ ดูขึ้นดิ <laughs> โอ้ นะครับดูสิครับนะแม่มีการไม่เหยียบคันเร่งด้วยพี่น้อง <laughs> ปล่อยให้ไปเองโอ้นิสัย <laughs> เอาพอขึ้นทางเรียบได้ไปครับนะ แรงมากครับนะ <laughs> เกียร์เขาได้เฟืองท้ายได้ครับนะ เครื่องเขาก็ได้ครับนะ เครื่องเล็กกว่าเพื่อนแต่ว่าแรงกว่าเพื่อนแบกเจ็ดสิบนี่ สุดจัดครับนะ ก็เฮฮาปาร์ตี้ไปครับนะ ไม่ว่ากัน โอ้วิวตรงนี้สวยนะ นี่บ่อครับบ่อ บ่อเปิดปีที่แล้วไม่หมดครับนะ เจาะเข้าไปอีก จานกบครับ พี ซี เจ็ดสิบขีดแปดครับนะ <laughs> สายจวดครับสายจวด <laughs> สายจวดครับ หยุดไม่ได้ครับนะ <laughs> ช่วงนี้ก็อันตรายเนาะ ต้องอยู่กันห่างกันสองเมตรสามเมตร ดูแลสุขภาพด้วยครับนะ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงชาติ เจริญทรัพย์ครับนะโอ้ ไม่หยุดไม่หย่อนครับนะ ไม่ค่อยได้หยุดได้หย่อน นี่ก็โอ้ถ้า ถ้าไม่มี <laughs> โรคละสองบาทเนาะคงจะดีนะเฮ้ยโรคละบาท สองบาทเลยโรคละสองบาทนะ โรคละสิบบาทอ่ะ นะครับ คงจะได้เดินทางไปต่างจังหวัดตอนนี้ก็เก็บตัวครับนะ พอตกเย็นก็เข้าบ้านนะ อ่ะ ว่ากันไปครับนะ เล็กพริกขี้หนู เชื้อเพลิงก็วันละนู่นละครับพันเจ็ดพันแปด วันนี้มาลงสายก็น่าจะพันห้าครับนะ แต่เขาสามารถที่จะเล่นวันละร้อยเที่ยวได้ครับนะ นะครับ ร้อยกว่าเที่ยวก็ได้ครับนะ capacity เนี่ยเล่นมาแล้วร้อยสี่สิบห้าเที่ยวครับนะ งานลอกนา ตัวนี้นี่ ชั้นนี้ถือว่าไม่แข็งโอ้ ชั้นต่อไปนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ดูว่าเล็กพริกขี้หนูจะเจาะตับม้าให้ดูครับนะอาจารย์กบจัดให้ เดี๋ยวถ้าถึงหน้าทำนาก็จะ เอาสีซื้อมาห้ากระป๋องพ่น ไอ้ตรงท้ายนะครับนะเพราะว่ามีรอยถลอก ส่วนบูมอาร์มก็ไม่ถลอกครับนะแต่ว่ามันติดจระบีครับสีดำ มันล้างไม่ออกครับนะต้องใช้ดีเซลเนาะผสมแฟบ น่าจะออกครับนะไม่เป็นไร อยู่ในช่วงทำงาน เอา ร้อยแปดห้าครับนะคันนี้ อี เอช เจ็ดร้อยบ่ เฮ้ยแม่นบ่เนาะ ร้อยหกสิบแปดบ่ อี เอช เจ็ดร้อยเออ เอตัวนี้วางร้อยแปดห้านี่ เอช โอ เจ็ด ซี ป่ะพี่น้องนะอ่า โอ เจ็ด ซี นะครับประมาณนี้ครับนะ อ่า ใครจะแรงกว่ากันครับ โอ้นี่ก็ไม่ธรรมดา แต่ยังมีกระตุกอยู่ครับนะ ขึ้นชันๆยกให้ npr นะครับนะ คันนี้ยังมีเบิ้ลแรงอยู่ <laughs> อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทโอ้จริงๆไหลสดตรงนี้น่าจะเหมาะครับนะแต่ว่าเน็ตไม่แรงครับนะ ไม่ได้ลงไปในบ่อครับ ถ่ายอยู่บนคูสระ โอ้ลืมเอาน้ำมากิน ลืมเอาน้ำมาดื่มครับนะ ก็ งานไม่เยอะครับงานไม่เยอะ พรุ่งนี้ก็น่าจะจบครับนะ ต้องหาที่เทหน่อย วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ โอ้ คุยไปคุยมาก็เหนื่อยครับหิวน้ำพี่น้อง โอ้ลืมเอาน้ำมาวันนี้อยากน้ำดิ น้ำลายขมแล้ว เบ็ดเสร็จแล้ว เจ็ดสิบนี่ดาวมาสี่แสนนะครับนะส่งเดือนละสี่หมื่นสองพันหกร้อย สี่สิบแปดเดือนพี่น้องลองคูณเข้าไปครับนะ โอ้ ประมาณสองล้านห้าครับนะ <laughs> แพงคือกันนี่เนาะโอ้ แพงเหมือนกันครับนะ เหล็กพริกขี้หนูครับ แพงหน่อยแต่ว่าไม่ต้องซ่อมครับนะใช้ไปเหอะสิบปี ตอนนี้ก็ สามปีกว่าครับนะ ใช้ไปสิบปีสบายๆครับนะ หลังจากสิบปีก็ต้อง อ่า ซ่อมบำรุงหรือว่าเมทเนนนะครับนะ หรือว่าอ่า เขาเรียกว่า เช็คระบบใหม่ครับนะเซตใหม่ก็ ไล่เปลี่ยนสายสายไฮดรอลิกนี่ประมาณสี่ปีครับจะเริ่มเสื่อมแล้วครับนะ รถขุดทุกคันครับนะ สี่ปีเริ่มเสื่อม เริ่มแตกครับนะ พอแตกตรงไหนก็อัดตรงอัดสายนั้นแหละครับนะ เอา หนีเด้อหนีเด้อ น้องกำลังสิขึ้นไปเอา ตอนนี้ต้องเร่งหน่อยครับต้องเร่งหน่อยครับนะ หก เอช อี หนึ่ง ครับนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มีแต่เครื่องไดเรก อ้าว มีปัญหาหรอ npr สงสัยสงสัย อ่ะ สนใจก็เข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลาย หรือว่าถ้าดูที่เพจก็มีครับนะเพจ เพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ท่านใดต้องการปรึกษาเรื่องอาชีพทำมาหากินนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องทำรถขุดครับนะ อาชีพเยอะแยะเลยที่ถูกต้องตามกฎหมายครับนะ หมายเหตุต้องถูกต้องตามกฎหมาย ห้ามทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะพี่น้องนะ มันไม่ดี นะครับ เราต้องอยู่ ภายใต้กฎหมายครับนะอืม มีเงินน้อยเราก็ทำอาชีพอื่นนะครับนะ ขายปลาหมึกย่างก็รวยได้ครับนะ ขายข้าวมันไก่ก็รวยได้ ใช้เงินแค่หมื่นสองหมื่นครับนะ เปิดร้านช่างตัดผมเสริมสวยก็รวยได้ครับนะ นะ คนดวงดีขายขี้ก็รวยครับนะ นะครับ ธุรกิจดูดซ่วมหรือว่าดูดสิ่งปฏิกูลนี่ไม่ธรรมดาพี่น้องนะ อย่ามองข้ามครับนะ แล้วก็อาชีพตัดผม นะครับ ไม่ต้องมองข้ามครับนะ เยอะแยะเลยนะโอ้อาชีพนี่จิปาถะนะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวก็รวยได้ขอฮะอร่อยอร่อยนะ ขอให้มันแซ่บ นะครับ ถ้าทำรถขุดก็ต้องใช้เงินเยอะ ท่านใดต้องการทำธุรกิจดินก็ใช้งบประมาณสองล้านถึงสามล้านก็ปรึกษาได้ครับนะ ไม่คิดตังค์น้องไม่คิดตังค์ ขอแค่ <laughs> ปรึกษาได้ครับนะ แต่เรื่องเงินไม่ต้องปรึกษาชาติ เจริญทรัพย์นะ บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ยเงินทอง <laughs> นะ เป็นยังอ่ะอะไร รถอ่ะ หายยัง ขับดิ โอ้โห อะไรนี่ ถอยมา ไอ้รถไถล่ะ ขับเลยขับเลย มือ เอาสิบเที่ยวก่อน เกี่ยวอะไร <laughs> อ่ะ วาดมันไปพี่น้อง ไอ้หลานบอกปวดขา ไอ้ขับรถ <laughs> ส่วนมือขวาดันดิน โอ้สิบสองนาทีจะสิบสามนาที เดี๋ยวจะโหลดวิดีโอช้าครับนะ อ่า เดี๋ยวเบรกตอนขึ้นดีกว่าครับนะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ